ทดสอบการชาร์จแบต Oppo R7s นะครับผม อ่า อันนี้เล่นจนแบตหมดนะ เกลี้ยง อ่ะ ตอนนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องกัน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค เปิดโหมดเครื่องบินนะ เราจะชาร์จต่อ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเต็มแล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที อันนี้คือเป๊ะเลยนะ เพราะผมชาร์จตอน อ่า สิบสาม สี่สิบห้า อ่า โอเคฮะ ใช้เวลาชาร์จทั้งหมดประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนั่นแหละ ประมาณนั้นนะฮะสวัสดีครับ พบกับรีวิว Oppo R7s ตัวนี้เป็นตัว อ่า มันจะมี สาม generation ใช่ไหม อาร์ เจ็ด Lite อาร์ เจ็ด เอส แล้วก็ อาร์ เจ็ด Plus นะครับ อาร์ เจ็ด Plus ก็จะมีในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็กล้องที่มีกันสั่น แล้วก็เลเซอร์ ทีนี้มาในเรื่องของหน้าจอครับผม อ่า รูปทรงหน้าจอนั่นเองนะครับ Oppo เนี่ยเวลาซื้อมาเขาจะติดฟิล์มให้แล้วนะฮะ ฟิล์มเนี่ยมันจะติดอยู่บริเวณตรงเนี้ย ตรงนี้ครับ มันจะไม่ มันจะไม่สุดเพราะจอมัน curve ไปข้างๆ มันจะอยู่แบบบริเวณแบบริมชายฝั่งพอดีเลยนะครับ ยาวมาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะฟิล์ม อ่า ก็เป็นจอ curve เหมือนตัวใหญ่ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องสีทองนะครับ ก็มีโลโก้เหมือนตัว อาร์ เจ็ด Lite เลยครับผม แต่ว่ามันเป็นขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เซ็นเซอร์กล้องหน้าอยู่บริเวณด้านซ้าย แล้วก็ด้านข้างนี้เป็นขอบกึ่งอย่างนี้ มีไมค์ตรงนี้ ไมค์อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นลำโพง ทีนี้เปิดออกมานะครับ สเปคตัวเนี้ย Snap หกหนึ่งห้า RAM สี่ แบตนะครับ ROM สามสิบสอง กล้อง เอฟ สองจุดสอง กล้องหลัง Snyder Krishna แล้วก็เอาเป็นว่ากล้องมันเทพอะถ่ายดีนะฮะ body เป็นอลูมิเนียมโลหะทั้งตัวงานประกอบวัสดุดีมากหรูหราพรีเมียมฟู่ฟ้า กุ้งกิ้งกระดิ่งแมว กระทิงเปียวนะฮะม่วนเข้าไป ไฟ แอล อี ดี นะครับ มันจะปรากฏอยู่ จะเป็นแต่มันจะมีแค่สีขาวสีเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยเหมือน Oppo อาร์ เจ็ด Plus เลยคือสว่างมาก คือให้ feeling เดียวกันคือจอที่สวยมากนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ CPU กันก่อนนะฮะทำไมไม่ใส่ เอ็ม ที เค อะไรบ้างนู่นนี่นะฮะ แบรนด์ที่พยายามขยับขึ้นเป็น inter-brand แล้วนะฮะ ไม่ได้ขายเฉพาะบางประเทศเนี่ยเขาจะพยายามใช้ Snapdragon Source Code ในการพัฒนาเรื่องของการแอป เรื่องการดาวน์โหลดทั้งหลาย เรื่องของการอัปเดตข้ามเวอร์ชัน จะสังเกตได้ว่าทำไมมือถือ inter-brand ต้องใช้ Snapdragon นี่คือเหตุผลหลักๆนะฮะที่เขาทำไมเขาต้องยัดมา คือถ้าเกิดตัวนี้ยัดเป็นตัว CPU ที่เป็น Snap Snap แปดศูนย์แปด อะไรมันก็จะเป็นในเรื่องของตัวท็อป ปัจจุบันเนี้ยหกหนึ่งห้า ก็ผมว่าใช้งานได้โอเคแล้วล่ะฮะ ยกเว้นพวกคอเกม hardcore บ้าระห่ำนะฮะ ก็ก็ไปซื้อในเรื่องของตัวเล่นเกมไปเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขั้นแรกมา test เสียงลำโพงก่อน เสียงลำโพงรุ่นเนี้ยทำมาดีครับ แล้วก็วางแล้วก็เสียงออกทางนี้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่แบบอยู่ข้างหลัง อ่ะ test ลงยาวยาวนะฮะ นะ ลำโพงดีครับมาก ก็อยู่ในเกณฑ์แปดเต็มสิบอะ ดังดี จอสวย แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการจับถือแล้วกัน มันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในการจับถือสมมุติว่าจับแบบนี้แน่นอนเล่นเกมบังเต็มๆลำโพงอยู่นี่จับปุ๊บบังเต็ม นอกจากคุณจะเล่น
Before he received an urgent distress signal from an old friend, Francisco, on the
อ่ะถ้าเราจับลำโพงติดใช่ไหมเวลาเล่นหมุนครับหมุน อ่าเกมนี้หมุนได้ก็หมุนไป เป็นว่าเรื่องลำโพงครับผ่านไปแน่นอนฮะลำโพงเป็นลำโพงเสียงที่ดีนะการดูหนังมัลติมีเดียตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญกว่านั้นนะฮะการเล่นมัลติมีเดียแอปต่างๆผมว่าตัวเนี้ยมันทำมาได้มันลื่นอ่ะมันลื่นมากครับ ลื่นมากๆครับ คือปกติแล้วที่เคยเล่น Snap หกหนึ่งห้าเนี่ยมันก็ยังจะมีงึกงักนะฮะมันเป็นจิกจิกจักจักอยู่บ้างแต่อันนี้มัน มันค่อนข้างจะลื่น ผมว่าด้วยการอัปเดตมันจะลื่นเลยอ่ะมันด้วยการอัปเดตของตัวเฟิร์มแวร์ทั้งหลายที่ทำมานะฮะตัวนี้ให้มา สามสิบสองกิกะไบต์เหลือใช้นะครับอ่า ยี่สิบสี่จุดสี่แปด กิก ทีนี้มาดูในเรื่องของแรมนะครับการ recent app เนี่ยทำมันมันทำได้ไม่สะดวกอ่ะเพราะมันต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมฮะขึ้นมา เนี่ย เนี่ยแล้วมันแบบมันทำได้ยากครับมันต้องกดค้างขึ้นมาเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเขาออกแบบมาให้ไม่ ไม่ได้ให้คุณกดเคลียร์บ่อยอ่ะเออให้สลับแอปแต่ว่าเวลาจะสลับแอปเนี่ยมันกดยากไงสลับเนี่ย กดขึ้นมาเพื่อใช้งานสลับแอปเปิดอ่าอ่า Facebook อ่า Facebook ใช่ไหมฮะ Page Manager ทีเนี้ยถ้าเกิดใครที่ใช้งานในเรื่องของปุ่ม Recent เนี่ยเขาจะชินในเรื่องของการกดปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็ไปสลับไปอย่างเงี้ยมีมีวิธีแก้คือกด Home มาเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมันสำหรับบางคนแอปมันเยอะหน้า drawer เนี่ยแอปเยอะมากนะครับแบบว่าเอ้ยกูจะต้องแบบออกมาแล้วต้องมาหาอีกว่าต้องเข้าแอปไหนซึ่งมันต้องก็ต้องกด ปุ่ม Recent เพื่อจะมาดูเพื่อเล่นแอป เนี่ยมันมันก็ทำให้แบบ ลำบากขึ้นนิดนึงนิดนึงอ่ะอืมบางทีมันก็อาจจะเสียเวลาได้ไงฮะ มันไม่ได้แบบ smooth ไปเลยกดปุ๊บขึ้นมาเลือกนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ ใครที่ใช้ปุ่ม Recent ก็ต้องดูหน่อยมาในเรื่องของ จี พี เอส Test ครับ Oppo ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว ก่อนเคยว่าไปว่า จี พี เอส กากนะครับ ตั้งแต่ว่าไปครั้งเดียวนะครับ โอ้โห พี่จะเทพไปไหน คำนี้คำเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ เทพมาก จี พี เอส สามสัญชาติครับผม คือมาตรฐานปัจจุบันแล้วครับ เนี่ยฮะ ทีนี้มาดูแรม แรมสองกิกะไบต์เดี๋ยวผมขอ recent ทิ้งหมดให้หมดนะฮะ อ่า แรมสี่เนี่ย จะเหลือใช้เท่าไหร่ ประมาณนี้ นะครับเหลือเกือบสามกิกซึ่งผมถือว่าเหลือเยอะมากนะครับใช้งานการสลับแอปเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อย่างง่ายดายเพราะว่าอย่าลืมนะว่า Oppo เนี่ยให้ฟีเจอร์มาเยอะนะครับเยอะไอ้ทีเนี้ยไอ้ตัวที่มันต้องกินเนี่ยมันต้องกินไปในส่วนของฟีเจอร์ครับซึ่งเหลือเหลือเกือบสามกิกเนี่ยเยอะมากนะครับผมก็เป็นปกติของฟีเจอร์เขาครับนี่ เวลา crop หน้าจอก็ทำได้ง่ายซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้ผมชอบที่สุดละในบรรดาการ crop หน้าจอไอ้ปัดอย่างเงี้ยมันก็ยากไงมันก็ต้องมาปัดเอ้ยมึงทำอะไรแต่เนี่ยเสร็จเลยครับเร็วด้วยรวดเร็วนะครับแล้วก็เปิดกล้องด้วยหลายนิ้วซึ่งก็ทำได้ง่ายๆครับเปิดกล้องปุ๊บอ่ะอยู่หน้าหลัก เปิดกล้อง อ่าเจ๋งไหมเร็วดีนะเร็วมากๆครับฟีเจอร์นี่แบบทำได้เร็วมากคือดีกว่าไปกดเปิดกล้องเองอะแต่ว่าของผมเอาไว้ข้างล่างไงมันก็เลยเปิดเร็วถ้าเกิดว่าใครที่เมนไม่ต้องเอาเมนูกล้องมาคือลบหน้าจอเอาแอปอื่นมาแทนเนี่ยก็กด เปิดกล้องเลยซึ่งทำได้รวดเร็วมากนะครับรวดเร็วมาก อ่ะจะกลับไป setting ครับไม่อยากกดข้างบนก็มากดตรงนี้ double click เพื่อล็อกหน้าจอก็เป็นการ double click ตรงปุ่ม home อ่ะทีนี้ก็มาถึง gesture ก็เป็นทั่วไปที่ Oppo เขาเป็นผู้นำทางด้าน gesture อยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นอ่ะถ้าเกิด double click ตรงนี้ ก็เป็นล็อกหน้าจอครับคืออยากถนอมปุ่มเนี่ยไม่อยากให้ใช้มากก็นะฮะ แน่ double click double click ไปนะครับ ล็อก double click เปิดอ่า ซึ่งถือว่าเซ็นเซอร์เขาปฏิกิริยาได้เร็วมากนะครับเร็วมากๆการแตะ เห็นไหมฮะติดติดแบบไม่ต้องรอ delay อ่ะเอาใหม่ อ่ะติดแบบไม่ต้องรอ delay ฮะ ติดเลย คือแปะปุ๊บติดเลยอ่ะแบบ ผมว่ามันตอบสนองได้ดีนะเออในเรื่องของ gesture ของเขาเนี่ย Oppo เนี่ยพัฒนามาตลอดนะครับมีพัฒนาการทางด้าน gesture มาค่อนข้างสูงมากในเรื่องของการทำมือถือมาเนี่ยเอาละครับมา test AnTuTu กันนะครับ คะแนน AnTuTu นะครับอย่างที่เห็นไปประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน โดยประมาณนี้นะฮะคะแนนแรมอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ เออ ทีนี้มาในเรื่องของกล้องนะครับกล้องเนี่ย ต้องบอกเลยว่าต้องยอมเขาจริงๆในเรื่องของกล้องหน้านะฮะกล้องหน้าต้องยอมเลยมีความคมชัดสูงเหมือนกันนะแต่ยังไม่เท่า Oppo อาร์เจ็ด Plus ยังไม่เท่านะยังไม่เท่าเพราะว่าในโหมดเกลี่ยหน้าเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดคุณระดับกลางขึ้นไปเนี่ยคุณต้องไปแต่งเพิ่มนะผมแนะนำให้ใช้ระดับน้อยนะครับระดับน้อยเนี่ยมันจะหน้าคุณจะไม่โดนเกลี่ยจนแบบมันเบลอแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ปิดไปเลยก็ดี เพราะว่าภาพมันจะชัดแล้วค่อยไปแต่งเสริมเอา แอปรูปภาพที่อยากให้โหลดกันมาแต่งภาพก็คือแอป Best โหลดมาเลยนะครับ ซึ่งมันจะสามารถดูหน้านะ แต่ทีนี้คุณก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ข้างๆมันเบี้ยวไหม ถ้าบ้านเบี้ยวเดี๋ยวก็โดนด่าว่าบ้านเบี้ยวเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะดึงสัดส่วนที่แบบมาให้หมดนะ ถ้าคุณจะเอาหน้าเรียวหรือคุณจะเอาอะไรอย่างเงี้ย เออ ผิวหนัง คือมันเป็นแอปที่โอเคมากอะถ้าเกิดแต่งมามาถ่ายในถ่ายจากกล้องหน้ามาแล้วมาแต่งในแอปนี้ ภาพคุณจะทั้งคมชัดและทั้งสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอปในตัวของแอปกล้องเองเนี่ย มันระดับมันผมว่ามันเกลี่ยจนหน้านี่ไปจากการใช้งานประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ อันนี้คือเอามาใช้จริงเลยฮะ เนี่ยใส่ซิมใช้โทรใช้อะไรเพื่อจะให้ดูว่ามันไม่มีปัญหาหรือมันมีปัญหาตรงไหน ตรงนี้ใช้จนใช้จนมันอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งอะที่แก้ปัญหาเรื่องการแบบทำให้เครื่องเร็วขึ้นอะยังไม่เห็นคือใช้มามันก็ยังไม่มีอะไรอะทีนี้กลับมาเรื่องของกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ กล้องเนี่ย อืม <laughs> ถ่ายดีเหลือเกิน ถ่ายดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายที่มืดเนี่ย detect หน้าจนแบบสว่างอ่ะ คือเอาหน้ามาก่อนฮะ กล้อง Oppo เนี่ยเวลาการจับหน้าเนี่ยเขาค่อนข้างจะแม่นมากนะครับ แต่ว่าเวลาไอแต่งมาแล้วเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะมันมันเกลี่ยไม่ค่อยเนียนเหมือนตัวรุ่น อาร์ เจ็ด Plus เท่าไหร่นะครับ ก็มีโหมดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพื่อให้หน้าเรามันสว่าง เวลามันโดนแสงไฟฮะให้หน้าเรามันอมชมพูสว่างขึ้นนะครับ ในการถ่ายที่มืดก็ตาม เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างภาพมาให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยต้องขอชมรุ่นนี้เลยทีเดียว เพราะว่ามัน smooth และเก็บแสงสว่างได้ดี เดี๋ยวมีตัวอย่าง ผมไปถ่ายมา ซึ่งมันเป็นป่าที่เขาออกกำลังกายกันมันมืดแล้วอะถ่ายมามันก็ยังแบบมันเป็นกล้องวิกล้องหน้าวิดีโอที่แบบ เห็นเขาเรียกว่าสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงคืออันนี้คืออันนี้คือดีจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอฮะแต่โฟกัสไอโฟกัสเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าไอชดเชยนะฮะกล้องหน้าถ่ายวิดีโอชดเชยแสง สมมุตินี่มันสว่างไปใช่ไหมแล้วก็ดึงลง เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอะไรชดเชยแสง ช่วยในเรื่องของการถ่ายสีให้ตรงถ่ายณจุดๆนั้นให้ได้ภาพที่เราต้องการ แล้วก็ปรับให้ภาพมันสว่างมากขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการมีภาพรบกวนอ่ะ อืม มากขึ้นเช่นกัน นี่ก็คือในเรื่องของโหมดวิดีโอ ต้องขออันนี้ต้องขอชมจริงๆ ขอชมจริงๆครับทำมาดีต้องบอกว่าดี และเก็บแสงสว่างได้ดีมาก เดี๋ยวมีตัวอย่าง เสียงเดี๋ยวไปดูคลิปเอาละกันว่าเป็นยังไง ทีนี้มาในเรื่องของกล้องหลัง กล้องหลังถ่ายได้ดีโฟกัสได้ไว ภาพได้คม white balance ได้เป๊ะนะฮะ ค่อนข้างจะตรงแล้วก็การถ่ายในเรื่องของที่มืดเนี่ย เจ๋ง อ่ะอ่ะดูกล้องถ่ายรูป กล้องหลังเนี่ยโฟกัสไวครับปุ๊บ เห็นไหมฮะ ปุ๊บนี่มีชดเชยแสงเห็นไหมฮะ ดึงขึ้นดึงลงได้เลย อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองการเปิดแฟลช เปิดเร็วแล้วก็ยิงไว ภาพที่ได้ ประมาณนี้นี่คือการเปิดแฟลชของกล้องหลังแล้วทีนี้การตั้งค่ามันอยู่ตรงนี้ตั้งค่าเนี่ยเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเลียวเท่าไหร่คือถ้าเกิดคนไม่ซีเรียสก็เฉยๆไปแต่สำหรับผมเนี่ยผมต้องการโหมดที่มันเห็นภาพได้ด้วยอ่ะเข้าใจความหมายผมปะคือกดปุ๊บแล้วมันก็สามารถที่จะ เอาง่ายๆถ้าโหมดมันมันโดนย่อได้แค่ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถที่จะเห็นภาพที่เราที่มันเลียวอ่ะที่เราจะถ่ายตอนนั้นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปได้แค่ไหนว่าเรากดโหมดเนี้ยแต่ตรงนี้เราต้องมากดใช่ไหม ทีนี้พอเวลาเรามาดูเราก็ต้องมาดูรูปว่าเอ้ยมันต่างกันนะ เอส ดี อาร์ กับตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่า มันโอเคแล้วแหละแต่ผมแบบ อันนี้ไปเฉยๆนะฮะคือโหมดมันเต็มหน้าจอเลยมันไม่เห็นมันไม่ทำให้เราเห็นกล้องเลยอ่ะอืมผมว่าเขาน่าจะแบบแบ่งสักนิดนึงนะย่อ ไอคอนให้มันเล็กลงอะไรหน่อยประมาณนั้นนะโหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายแบบ slow shut ได้ slow shutter ในที่ที่แสงน้อยๆแต่มือคุณต้องนิ่งๆนะครับอันนี้หลายคนก็รู้กันอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมาก วิดีโอกล้องหลัง ทำได้ดีเช่นกัน ลื่นปี๊ดครับและก็ยังสามารถที่จะชดชดเชยได้เลยนะฮะเปิดแฟเปิดไฟช่วยอ่าเวลาที่มืดเปิดไฟช่วยนะฮะเปิดแฟลช ผมว่าเขาทำมาได้โอเคมากแต่สิ่งหนึ่งที่ยัง ยังไม่นี่อันนี้คือ ยังไม่ยังยังขาดไปอีกนิดนึงก็คือการโฟกัส นะมันยังไม่มีโฟกัสอัตโนมัติฉะนั้นเราต้องแตะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เป็นจุดเสียหรอกแต่แค่ผมชินโฟกัสอัตโนมัติแค่นั้นเองนะครับแต่วิดีโอทำมาดีมากแล้ว นะฮะนี่คือโหมดของกล้อง บอกแค่นี้สำหรับโหมดของกล้องเดี๋ยวเราจะไปดูดูภาพท้ายคลิปนะว่าเป็นยังไง เห็นไหมฮะอันนี้กลับมากล้องหน้าจะเห็นว่ามันเจ๋งอ่ะมันเจ๋งจริงๆแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยการอัดวิดีโอของกล้องหน้าครับมันจะอัดได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ใครที่เน้นกล้องกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าคุณจัดไปได้เลย ส่วนการถ่ายระยะใกล้นะครับระยะใกล้สิ่งของนั้นก็ประมาณเหมือน Oppo อาร์ เจ็ด Plus นั่นเอง อาร์ เจ็ด Lite อาร์ เจ็ด Plus เหมือนกันหมดประมาณห้าเซนติเมตรถึงเจ็ดเซนติเมตรโดยประมาณนี้นะคือมันต้องพยายามโฟกัสหน่อยทีนี้มา test เรื่องเกม ยิงหน้ายิยิงหน้ามันยิงยิง ก็จะมีงึกงึกงักงักมันเป็นจึกจึกจักจักอยู่บ้าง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 ผมว่า อาร์ เจ็ด Plus เล่นลื่นกว่าปะ ก็ได้ครับอันนี้มันเป็นด่านที่เอฟเฟกต์ท้องฟ้ามันไม่ค่อยมีอะไรปิวๆลงมาเท่าไหร่มันก็เล่นได้ดีอะ แต่มันก็ยังมีกระตุก เกมนี้อย่าลืมนะครับเอฟเฟกต์สูงมากและยิ่งเป็นด่านดวงอาทิตย์ ที่มีฝุ่นเยอะๆต่อให้ Exynos ตัวแบบขั้นเทพแม่งก็ยังกระตุก อืมอืม ยิงดะยิงดะยิงดะดะยิงดะดะดะ ลุยเข้าไป go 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 ความกลัวไม่มี อืมสายโหด ขอ เอ บี หน่อย เกม save เรียบร้อย ใคร ก็เล่นได้ครับ แต่มันไม่มีกระตุกงึกๆบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมโนวานะครับ หรือเกมอื่นก็สามารถที่จะใช้ได้สบายๆ เกม สาม ดี นิดหน่อย ซึ่งตัวผมเองไม่ค่อยได้เล่นเกมพวกนี้อยู่แล้ว โคตรมันเกมนี้ครับ โคตรโคตรโคตรมัน ท่าไม้ตาย อืมอืมเตะปาก ทีนึง อืม เอาอะไร เอาหุ่นอะไรมา โอ้ กันก่อน โอ้ เวลาเรากดรัวๆเนี่ยมันเพื่อป้องกันมัน นี่ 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 คอมโบสองที นี่ต่อยทุบ อันนี้สายต่อย อืม ใช้ท่ามาอีกแล้ว เท่ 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 เปลี่ยนตัวแล้ว เปลี่ยนตัว ทุบ ไอตัวนี้รอ ตัวนี้เท่ ไลท์แอคแท็กครับ ต้องกดคอมโบให้มันทันอะ ถ้ากดสองนิ้วนี้ก็คือป้องกัน ถ้าไม่ตายครับ นี่ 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 ตาย เค โอ เฮ้ย รอ รอ กันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใกล้ตายเลย ท่าโดนท่าเดียว อืม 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 ทำไม ต่อยหน้า เอ้ย เปลี่ยนตัวก่อน นี่ตัวนี้ทีเด็ด ถีบหน้ายอด มาอีกแล้ว เล่นผ่านกล้องมันกันไม่ค่อยได้ครับ โอ๊ะ เยี่ยวเหนียวแล้วตอนนี้กู มันก็จะมีบางครั้งที่ตัวแถบ notification นะครับ มันลงมากวนกับ อี แท็บตรงเนี้ย ก็ต้องไปกดแล้วเข้าใหม่ หรือว่าบางอันเนี่ย ถ้า ถ้าเป็นเว็บเนี่ยเราก็แค่เลื่อนลงมาแล้วขึ้น แล้วก็กดไปปุ๊บ มันก็จะหุบให้ แต่บางเกมมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ปุ่มมันยังอยู่แถวเนี้ย ข้อดีของปุ่มก็คือว่า ก็คือว่าถ้าเกิดเราเล่นอย่างเงี้ย เราจะไม่ มือเราจะไม่กดปุ่มที่มันทัด ทัดนอกจอ คือตรงเนี้ย ชอบเล่นแล้วมันชอบกดใช่ไหม แต่ตรงนี้เราจะไม่โดน นอกจากเราจะ มันจะมีปุ่มแถวๆนี้กดแล้วมันจะไปโดนนะครับ เกมนี้หนุกมาก อันนี้ผม เพิ่งเล่นใหม่นะฮะ จริงๆมันเล่นไปแล้วแต่เป็น ไอ ดี เจ ไอ ไอ ดี ที่แบบไม่ได้ลง คือเล่นเกมพวกนี้ผ่านพวก Defender สร้างป้อมยิงอ่ะภาพมันสวยมากครับเพราะจอมันสวย วับกลับบ้าน เกมก็ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของการใช้พลังงานแบตเตอรี่ครับผมนี่เป็นอันนี้เครื่องใช้จริงจังสองอาทิตย์ละจากการดูหนังนะครับเปิดเสียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะความสว่างหน้าจอประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชั่วโมงลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมถือว่าเป็นการใช้พลังงานที่ประหยัดพอสมควรนั่นก็คือแบตอึดการใช้โซเชียลครบรอบแน่นอนหนึ่งวันเต็มๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มๆเพราะว่าที่สำคัญกว่านั้นนะครับเทคโนโลยี VOOC Charge ครับมันทำให้ผมรอดหลายครั้งละที่แบบออกไปข้างนอกกลับมาเงี้ยเอามาชาร์จใครเหมาะสำหรับเครื่องนี้บ้างหนึ่งนะครับคนที่ชอบเซลฟี่คนที่ชอบถ่ายภาพนั้นจัดไปได้เลยเพราะว่ากล้องหลังนั้นเทียบเคียงกับ Oppo อาร์ เจ็ด Plus ได้แต่ว่าถ้าถ่ายในตอนกลางคืนเนี่ยต้องยอมเขาเพราะว่าเขานั้น reduce noise ได้ดีกว่านะครับในเรื่องของการถ่ายภาพปกติโฟกัสไวนะครับมีโหมดให้เล่นหลากหลายแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่เล่นมัลติมีเดียเพราะว่ามันมันทำงานได้รวดเร็วมากจริงๆนะนี่คือเห็นไหมฮะเล่นมัลติมีเดียสำหรับคนที่เป็นขาเกมนะครับแนะนำให้ซื้อเครื่องที่ CPU แรงๆอย่างเดียวเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดจะเอาให้มันครบก็ตัวท็อป CPU แรงด้วยกล้องเทพนู่นนี่นั่นนะฮะโน้ตห้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อาจจะรอไฟล์เก้าก็ได้เออ CPU แบบเล่นเกมอันนี้ก็เล่นเกมได้ปกติ สาม ดี นะฮะแต่ถ้าแบบอย่างที่เราบอกไปถ้าเกิดคุณจะเล่น Nova สาม มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าไปเล่นเกมอย่างอื่นสบายอยู่แล้วตอบโจทย์หน้าจอใหญ่จอสวยมากนะครับลำโพงดีตัวเครื่องพรีเมียมหรูหราปาจิโกะทีเดียวใส่สองซิมได้แต่ถ้าใส่ซิมสองคุณต้องใส่ไมโครจุดพิจารณาที่ผมอยากจะอันนี้ก็คือการกด นี่แหละ แต่จริงๆแล้ว คือผมเป็นคนติดปุ่ม recent นะกดมาปุ๊บแล้วก็เข้าคือเราเป็นคนที่แบบต้องต้องตอบตลอดไงอย่างต้องตอบแบบใครถามมาใช่ไหมเราก็ต้องเอาแอปมาไว้ใกล้ๆกันมันถึงจะไม่ต้องกด recent เพื่อมันกดมันเสียเวลาเห็นไหมฮะเนี่ย กดก็จะขึ้นมาอีกเห็นไหม แต่ทีนี้คนที่มีแอปเยอะๆเล่นแอปสลับไปมาเยอะแยะเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นที่ต้องใช้ recent แต่ถ้าเกิดว่าคุณก็ดึงมาไว้หน้าเดียวกันเนี่ย มันก็โอเคครับ แล้วก็พิจารณาอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นราคานี้ครับ การเล่นเกมผมว่ายังให้ไม่สุดอ่ะมันต้องสุดกว่านี้อย่างอย่างที่ว่าอย่างที่บอกครับทุกอย่างจัดเต็มยกเว้น CPU ที่มันยังรันเกมหนักๆไม่ได้ใครที่เป็นสาวกฮะใครที่ชื่นชอบในแบรนด์ Oppo เนี่ยมันจะมีจุดขายของมันฮะลำโพงฟังเพราะหูฟังฟังเพราะกล้องสวยคือในแบรนด์ range ระดับกลางๆ inter brand ส่วนมากเนี่ยราคานี้ก็ดูกันเอานะครับว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไรกล้องนี่มันเยี่ยมจริงๆนะครับจอร์จ ข้อดีวัสดุดูดีมาก จอสวยลำโพงดังดี กล้องถ่ายภาพดีมากนะครับผม ดีมากแล้วก็การอัดวิดีโอดีด้วยเช่นกัน จี พี เอส ก็เร็ว โอ้ Wi-Fi ก็จับดีเป็นธรรมดาของ Oppo อยู่แล้วฮะ ส่วนข้อพิจารณาที่เราบอกไปก็ประมาณนั้นนะฮะ เล่นกงเล่นเกมหรือว่าปุ่มในการเรียกใช้งาน แต่ว่าทุกอย่างก็ทำมาดีแล้ว อาจจะมีงึกงึกงักนิดหน่อย นิดเดียวไม่ได้ซีเรียสครับ เป็นมือถือที่กล้องเสียงวัสดุภาพมัลติมีเดียมาเต็มจริงๆ ใครอยากได้ก็จัดไป อันนี้รีวิวนี่ก็เพิ่งอัพเฟิร์มแวร์ล่าสุดมาเลยก็เลยมารีวิวให้ให้ชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ฝาก oppo r7s ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมใช้แล้วมีความสุขจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่เล่นเกมกระตุกกันนะ เออ ไปละ อันนี้คือ มันมันอย่างที่บอกไปมันเกลี่ยจนแบบโอ้โหเกลี่ยจนไปหมดเลยทั้งหน้า คือมันต้องปรับปรุงซอฟต์แวร์การเกลี่ยให้มันดีกว่านี้ฮะ อ่ะ นี่คือ อันนี้คือปิดปิดโหมด ปิดโหมด beauty ระดับน้อย กลางมาก เห็นไหมฮะ สังเกตเลย ก็แนะนำอย่างที่แนะนำไปครับ ถ่ายหมดถ่ายหมดปกติครับ ไม่ต้องเปิดแล้วก็ไปแต่งเอา ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะ เออ จะออกมาดีอ่ะ กล้องหน้านี่ยังชัดไม่เท่า ตอนนี้รู้สึกว่ายังชัดไม่เท่า อาร์ เจ็ด Plus นะครับ อันนี้ถ่ายตอนมืดเลยนะ่ะ คือมันเริ่มจะมืดแล้วอยู่ในป่าแล้ว ก็สว่างฮะ สว่างดีเลยแหละ ดีมากด้วย เนี่ย อย่างเงี้ย อืม ยังเห็นนะเพื่อนผมมาดูตอนที่ผมถ่ายถ่ายรูปนะ มันบอกกล้องอะไรทำไมถ่ายสว่างจัง เออนี่แหละ ก็เลยคนที่แบบเขาไม่เคยเล่นเนี่ยเคยเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ อันเนี้ยดึงดึงชดเชยแสงลงครับ เพื่อให้มันภาพมันโอเคฮะ เห็นจะถ่ายเน้นป้ายไง อ่ะอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยโอเคครับ แต่พอเราซูมไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมน้อยมันเริ่มมา อย่างเงี้ยมันจะสู้ อาร์ เจ็ด พัทไม่ได้นะครับ คือคือรู้เลยอะตอนมืดเนี่ยรายละเอียดตอนมืดอะมันจะ มันจะสู้ไม่ได้นะฮะมันจะสู้ อาร์ เจ็ด พัทไม่ได้ อันนี้โหมดปกติ อันนี้ เอช ดี อาร์ ปกตินะ อันนี้ เอช ดี อาร์ ก็ตอนนี้ เอช ดี อาร์ Oppo ไม่ได้ทำมาอมเขียวเหมือนเดิมแล้วนะ ก็คือ ภาพมันก็จะดูแบบแบนๆนะฮะ ภาพมันก็จะดูแบนๆขึ้นมา เห็นเนี่ยมันก็จะแบนขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะเห็นรายละเอียดนะ ผมว่ากล้องมันต้องชัดกว่านี้นะ เออตอนมืดเนี่ย คือกล้องมันดีมากแล้วครับ แต่ผมว่ามันต้องชัดได้กว่านี้อีกอะแต่เนี่ยโหดูดีชัดแล้วอะ ดูครับ นี่ไกลมากนะซูมเข้าไป ถ่ายได้ดีมากครับ กล้องถ่ายได้ดีมาก โอเคครับ โดยรวมกล้องเนี่ย ถ่ายตอนเช้าตอนมืดถ่ายดีถ่ายได้ดีมากครับ โฟกัสไว แล้วก็สีออกมาค่อนข้างจะตรง แต่ว่าสิ่งที่แบบผมคิดว่ามันต้องดีกว่านี้ก็คือความคมชัด มันต้องชัดกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ มันต้องชัดกว่านี้จริงๆแล้วนะราคาเนี้ย นะครับ ก็ฝากกันไว้ในเรื่องของกล้องคือใครชอบก็จัดกันไปถ่ายได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือตามตาเห็น อันนี้คือกล้องถ่ายมานะครับ ผมปรับ ผมเป่าให้มันมืดตามตาเห็นนะฮะ เนี่ยจะได้ จะได้ประมาณเนี้ย ใช่เลย แต่นี่คือที่กล้องถ่ายมาคือสว่างมากขึ้นครับ แต่ว่า โอ้โห รายละเอียดแบบนะ มันก็ถ่ายในที่เนาะแสงน้อยเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยมัน ผมว่ามันสมควรที่จะต้องนี้นะ ดูดิ ดูดิ เออ มันต้องชัดกว่านี้ครับ จริงๆแล้วนะ นะฮะ นี่ก็คือเขาน่าจะอัปเดตแก้ไขอะครับ อีกไม่นานอะแต่ว่าเนี่ยคือคือถ่ายดีมากแล้วครับมากแล้วครับ จริงๆเราไม่ได้มาดูถึงขนาดต้องซูมถึงขนาดเนี้ยครับ คือแต่งรูปลง Facebook มันก็จบแล้วเนาะ แต่คิดว่ามันต้องดีกว่านี้นิดนึง กล้องหน้านี่ต้องยอม เพราะว่าถ่ายดีมาก กล้องหน้านี่ยอมจริงๆ ถ่ายดีมาก แต่ถ้าใครชอบการถ่ายตอนกลางคืนที่แบบเจ๋งมากๆนะครับ รูปแบบบางรูปเนี่ยชนะตัวตัวท็อปของบางค่ายด้วยซ้ำนะครับ ก็จับ อาร์ เจ็ด Plus ไปได้นะครับ แต่ถ้าแบบใครที่ชอบจอพอดีพอดีนะครับ รูปทรงบางๆ เบากว่า จับง่ายก็ อาร์ เจ็ด เอส ไปนะฮะ แต่สำหรับผมแล้วผมชอบกล้องตอนกลางคืนของ อาร์ เจ็ด Plus มากคือเทพไปละแค่นี้แหละ